สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันเช่นเคยนะคะ กับ Insight variety ทาง Nation Channel ค่ะ การศึกษานับว่ามีความสำคัญมากต่อการพัฒนาบุคลากร และเป็นพื้นฐานของการพัฒนาส่วนอื่น ๆ เพราะไม่ว่าจะทำการพัฒนาส่วนใด ต้องเริ่มมาจากการพัฒนาคนก่อนนั่นเองนะคะ และนอกจากการศึกษาจะเป็นปัจจัยที่ 5 แล้ว ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิต และเป็นปัจจัยต่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติในอนาคตอีกด้วย ดังนั้นในวันนี้รายการของเราจึงพาคุณผู้ชม มาเปิดมุมมองใหม่ด้านการศึกษากันที่โรงเรียนศรีวิกรม์ค่ะ พูดคุยแบบสบายๆกับผู้บริหารหญิงคนเก่ง คุณทยา ทีปสุวรรณที่มีแนวคิดในการบริหารงานที่น่าสนใจ เป็นทายาทเจเนอเรชันใหม่ที่น่าจับตามองทำความรู้จักกับคุณทยาและโรงเรียนศรีวิกรม์ที่ก่อตั้งมายาวนานกว่า 5 ทศวรรษ จากธุรกิจครอบครัวเล็กๆ ที่เกิดขึ้นเพราะความรัก ได้ผลิดอกออกผล ผ่านร้อนผ่านหนาว ก้าวข้ามสู่ยุคสมัย จากรุ่นสู่รุ่น ติดตามการพูดคุยได้ในช่วง Cover Story ค่ะ จากนั้นมาพูดคุยกับน้องๆ นักเรียนตัวอย่าง ที่ทั้งเรียนดีและกิจกรรมก็โดดเด่น ทั้งด้านวิชาการ ด้านกีฬา และด้านวงการบันเทิง ในระดับนานาชาติ พลาดไม่ได้กับช่วง Close Up ค่ะ คุณผู้ชมคะ กว่า 50 ปี ที่โรงเรียนศรีวิกรม์ดำเนินธุรกิจในการสร้างคนคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง มาถึงวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงก้าวแรก จนถึงก้าวปัจจุบัน และก้าวต่อไปของศรีวิกรม์ผ่านการบอกเล่าแสดงทัศนะ จากผู้บริหารวิสัยทัศน์ไกล คุณทยา ทีปสุวรรณกันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับโรงเรียนศรีวิกรม์กันให้มากขึ้นนะคะ ผ่านการพูดคุยกับคุณทยา ทีปสุวรรณซึ่งก็เป็น Managing Director ของที่นี่ด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนน่าเรียนมากๆเลย อยากจะสมัครเรียนอีกสักรอบหนึ่งได้หรือเปล่า
โอ้โหยินดีค่ะ มาเป็นอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมค่ะได้มีโอกาสทำความรู้จักกับคุณทยามากขึ้น ผ่านการพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์ทำงานค่ะ
ค่ะ ก็ดิฉันได้ทำงานที่นี่จริงๆแล้วถือว่าเป็นงานแรกหลังจากจบปริญญาโทมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็มา
ค่ะ
ทำงานที่โรงเรียนศรีวิกรม์ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจแรกของครอบครัวศรีวิกรม์นะคะ
อืม
เริ่มตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่คือคุณเฉลิมพันธ์ศรีวิกรม์และคุณหญิงศศิมาศรีวิกรม์ซึ่งอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยโรงเรียนศรีวิกรม์เราก็จะมีอายุครบ
ค่ะ
50 ปีแล้วนะคะ ก็ถือว่าผ่านมาตอนนี้2 generation แล้วนะคะ ถึงจุดวันนี้เนี่ยเราก็ได้ ปรับหลักสูตรการเรียนการสอนของเราเนี่ยให้ก้าวทันกับ ในยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่จะก้าวเข้าสู่ AEC ซึ่งเดี๋ยวคงจะได้พูดคุยกันว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนศรีวิกรนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากการสวมหมวกในเรื่องของวิชาการแล้ว
ค่ะ
ในเรื่องของการดูแลบริหารบ้านเมืองเราก็มีส่วนเหมือนกัน เป็นผู้หญิง
ค่ะ
working woman อีกคนนึง อยากจะให้บอกเล่าประสบการณ์นิดนึงค่ะ
ค่ะจริงๆอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกคือดิฉันกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยก็มาทำงานที่โรงเรียนศรีวิกรนะคะก็ทำมาได้เกือบ10
ค่ะ ค่ะ
ปีนะคะแล้วก็บังเอิญเมื่อ4 ปีที่แล้วก็เป็นจังหวะชีวิตที่ได้มีโอกาสเข้าไปในเส้นทางการเมืองเข้าไปดูแลงานของกรุงเทพมหานครภายใต้การนำของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะ ทางคุณชายก็ได้มอบหมายแล้วก็ให้ความไว้วางใจเราดูแลงานทางด้านการศึกษาด้วยนะคะจริงๆก็ดูทั้งในเรื่องของการศึกษาด้านพัฒนาสังคมด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬา ด้านทางด้าน วัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมด้วย
อยากจะให้คุณทยานะคะโฟกัสถึงหลักสูตรของเด็กๆที่นี่สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ โรงเรียนศรีวิกรเนี่ยเราได้มีการพัฒนาหลักสูตรมาอย่างต่อเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่เฉพาะสายสามัญ พอนี้เข้ามาทำเมื่อย้อนกลับไป10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ คิดว่าเราก็มีการ ปรับหลักสูตรจากสายสามัญเนี่ยเราก็เพิ่มหลักสูตร English Program แล้วก็ Child Center Program เข้าไปเพราะมองว่า เด็กเนี่ยต้องการเรียนภาษาอังกฤษที่มากขึ้นแล้วก็เน้นการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลางซึ่งเรามีการนำครูไปอบรมกับโรงเรียนนานาชาติซึ่งเข้าร่วมโปรแกรมเดี๋ยวเราใช้ชื่อว่าโครงการ Thai School of Excellence อันนี้ก็เริ่มต้นจากมาเป็น Child Center แล้วก็English Program นะคะพอมาเมื่อสักประมาณ3
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย พอเรียนได้ไปทำงานทางการเมืองเนี่ยก็พี่ชายก็เข้ามาดูแลนะคะคือคุณพิมลศรีวิกรก็นำหลักสูตรที่เราได้นำหลักสูตรของอังกฤษเนี่ยเป็น International Primary Curriculum เนี่ยเข้ามาปรับด้วยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งชื่อว่าหลักสูตร IP เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะมีหลักสูตรที่นักเรียนสายสามัญอาจจะลดลงไปเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นก็จะมีทางเลือกคือ
ค่ะ
Child Center Program IP Intensive Program แล้วก็ EP คือ English Program ถามว่า3หลักสูตรนี้ต่างกันอย่างไรนะคะ
อืม
Child Center เนี่ยก็จะเรียนเป็นภาษาไทยทั้งหมด
ค่ะ
แต่จะเน้นนักเรียนก็ไม่เกิน ประมาณ25คนต่อห้องนะคะ แล้วก็หลักสูตร IP เนี่ยที่เราใช้ชื่อว่า Intensive Program เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่เราเน้นเด็กให้มีความสามารถทางด้านวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์โดยเราร่วมมือกับทางสสวทนะคะทำเรื่องของห้องเรียนพิเศษซึ่งเป็นห้องเรียนวิทย์คณิตขึ้นมา อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือ English Program อันนี้ก็ชื่อก็บอกแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็น หลักสูตร2ภาษาซึ่งเรียนวิชาส่วนใหญ่ก็จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษเกือบ 70% ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ นอกจากนี้เนี่ยเราให้โอกาสเด็กโรงเรียนศรีวิกรได้เรียนภาษาจีนกับเจ้าของภาษาด้วย เพราะภาษาจีนเนี่ยถือว่าเป็นภาษาที่สำคัญอีกภาษาหนึ่งไม่แพ้ภาษาอังกฤษเลยในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมที่เราส่งเสริมให้เด็กทำทั้งในวิชาเรียนในชมรมเองที่อยู่ในเวลาเรียนนะคะหรือว่าเด็กอยากจะไปเรียนเสริมนอกเวลาเรียนหลังเลิกเรียนเนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่เน้นวิชาการอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาเทควันโดว่ายน้ำบาสเกตบอลนะคะ
นอกเหนือจากนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแล้วนะคะ รางวัลอื่นๆ โอ้โห เพียบเลย ขอยกตัวอย่างละกัน เพราะว่าถ้าพูดวันนี้น่าจะไม่หมดแน่เลย
ค่ะล่าสุดเนี่ยเราก็มีเด็กนักเรียนที่ได้รางวัลมอสโอลิมปิกซึ่งถือว่าไปแข่งกันแบบ เป็นหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็เด็กเราได้แชมป์มาเมื่อปีการศึกษาที่แล้วก็มีเด็กที่จบม.6 เราได้ทุนเรียนต่อแพทย์ที่มหาวิทยาลัย โบโลญญานะคะจากประเทศอิตาลีได้ทุนทั้งตรีโทเอกเลยนะคะ
อยากให้คุณทยานะคะพูดคุยแล้วก็บอกเล่าถึงการครบรอบ 50 ปีของศรีวิกรหน่อยค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะเนี่ยยัง50
ค่ะ
ปีก็ถือว่าเป็นวัยกลางคนที่ เข้าสู่ช่วงที่เรา สั่งสมประสบการณ์มามากทีเดียวแล้วก็ประสบความสำเร็จมาในแต่ละระยะช่วงระยะของอายุ 50 ปีก็คือครึ่งศตวรรษแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็กะว่าจะมีงานที่เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่เลย บอกเล่าถึงว่าเราทำอะไรมาบ้างให้นักเรียนศิษย์เก่าได้มาเป็นเวทีสังสรรค์กันด้วยก็มีการแสดงมีการนำผลงานความสำเร็จของโรงเรียนมาเล่าสู่กันฟังทั้งหมดนี้ก็เป็นการพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งตลอดระยะเวลา 50 ปีของโรงเรียนศรีวิกรนะคะด้วยปรัชญาที่เรายึดถือมาตั้งแต่เริ่มสร้างโรงเรียนมาจนถึงปัจจุบันคือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยการปลูกฝังคุณธรรมก้าวนำวิชาการสรรสร้างกิจกรรมเพื่อสิ่งเดียวค่ะคือผลิตคนดีคนเก่งให้กับสังคมไทย
จะเห็นได้ว่าหลักสูตรการเรียนต่างๆของศรีวิกรมีความน่าสนใจและปรับหลักสูตรได้เหมาะกับสังคมโลกในยุคนี้จริงๆเลยนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับน้องๆคนเก่งของที่นี่กันค่ะ